ทำไรอ่ะอุ้ยถนนน้ำท่วมตกปลาถนนเหรอ พี่สวัสดีครับทำไร พี่จับตกปลาเหรอ กลางถนนเนี่ยนะเดี๋ยวผมลงไปคุยพี่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวลงไปคุยหาที่จอดรถก่อนนะโอ้โหน้ำร้อนสวัสดีครับพี่ทำไรเนี่ยคุณพี่ตกปลากลางถนนอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
ฮะ
ไปตกมา พอดีมันหลุดครับมันโดดออก
เลือด ปลาอะไร
ปลาช่อนครับ
เอาไปทำเมนูอะไร
อ๋อเปล่าครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาไปเก็บไว้เพาะพันธุ์ครับ
เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ปลาช่อน
ใช่ครับ
พี่เป็นคนเพาะพันธุ์ปลาช่อนขายเหรอ
ใช่ครับของเราใช่เขาอยู่ข้างในอีกหน่อยเดียวมีหน่อยเดียวครับที่ไม่เยอะ
เช่าอยู่
ครับ
อ่ะงั้นขอไปดูวิธีการเพาะพันธุ์ปลาช่อน
ได้ครับ
โอ้โหเฮ้ย
ระวังหลังนะระวังหลังระวังหลัง
นี่คือทางเข้าบ้านพี่คืออย่างนี้เลยเหรอ
อ่าทางเข้าระวังหลังครับถ้าตัวเกินโล
อ่า
ก็ได้ลูกมันประมาณสามสี่พันตัวนะ
สามสี่พันตัวแล้วขายตัวเท่าไหร่
ถ้าขายให้มันกินอาหารไม่เป็นก็ประมาณตัวละสามบาท
อุ้ย
สามถึงห้าบาทนะ
โอ้โหสามถึงห้าบาทเพราะฉะนั้นเราตกปลามาได้ตัวหนึ่งคู่หนึ่งนี้ทำเงินหมื่นห้าได้เลยถ้าเราเลี้ยงเป็นเงี้ยนะ
ใช่ครับต้องเพาะก่อนนะครับ
ต้องเพาะ
อันนี้ตัวเมียครับ
ดูไงครับ ตัวเมียดูไง
ตัวเมียก็เนี่ยถ้ามันพร้อมนะ
อ๋อ
ที่มันพร้อมที่จะไข่ก็คือเพศมันจะเป็นสีแดง
ไหนไหนไหนอ่ะดูไงเพศมันอ่ะ
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือเพศมันเหรอ
ใช่ในตัวเมียครับ
อ๋อเอาคุณนายใกล้เลยนี่
อ่าเนี่ยตัวเมียเนี่ย
อันนี้คือพร้อมไข่แล้ว
อ่าพร้อมที่จะฉีดฮอร์โมนครับเนี่ย
อ๋อแล้วเวลาพี่ตกมาพี่ก็เลือกไม่ได้ดิว่ามันไหนตัวผู้ตัวเมีย
พร้อม ใช่ครับส่วนมาก
แล้วพี่ทำไงให้มันได้ตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อนี่แล้วแต่ดวงนะ
หรือ ดวง
อ่าแล้วแต่ดวงครับอันนี้วังนะครับวังวัง
อันนี้วังเฮ้ยจริงเหรอ
พระราชวังพระราชวัง
พระราชวัง
พระราชวังชายโสด
พระราชวังชายโสด
สามไร่ครับตรงนี้ครับ
สามไร่
ถึงนู่นถึงริมนู่นนะครับนั่นนะ
ถึงริมนู้น
อ่า
สามไร่เช่ากี่บาท
สามพัน ต่อปีนะต่อปี
โห สามพันต่อปีเพื่อมาทำเกษตรอันนี้วังพี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
งั้นผมต้องถอดรองเท้าเข้าวังเลย
<laughs>
น้ำมาถึงมาไง
ชั่งน้ำหนักปลา
โอ้ยสามแปด
สามขีดกว่า
สามขีด
อ่าตีว่าสี่ขีดอ่ะ
ก็ตีสี่ขีดแล้วไงต่อครับ สี่ขีด
อ่าแล้วก็จะมีฮอร์โมน
อ่า อ๋อฮอร์โมนต้องแช่เย็นไว้เงี้ยเหรอ
ฮอร์โมนต้องแช่เย็นครับสำหรับให้มันเร่งให้มันผสมพันธุ์นะครับ
อ๋อ เวลาสั่งอ่ะ
บอกว่าฮอร์โมนเพาะสำหรับเพาะพันธุ์ปลาครับ
เราไปตลาดเราบอกว่าเอาฮอร์โมนเราผสมพันธุ์ปลาปึ้งแล้วเขาจะซื้อเข็มแบบนี้มา
อ่าอันนี้เบอร์ยี่สิบสี่
เบอร์ยี่สิบสี่เขาจะได้ปลาหนึ่งกิโลในตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติปลาเราเมื่อกี้มันสามขีดจุดแปดเราก็มาดูดิสามจุดแปดแล้วก็ให้ฮอร์โมนเป็นสามจุดแปดตรงนี้แล้วมันสี่ขีดก็สี่ขีดตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ อ่าใช่ครับ
พอฉีดเสร็จปึ้งแล้วไงต่อครับพี่
พอฉีดเสร็จเราก็เอาไปไว้ในเรือนหอ
หุ้ยไปจากวังไปเรือนหอต่อ
เรือนอ่าของคู่บ่าวสาวอ่า
ของคู่บ่าวสาวเอาไปดู <laughs> นี่มันทางก็ชัดอันนี้คือเรือนหอของปลาเหรอ
นี่ครับเรือนหอครับ <laughs> ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวเปิดดูเนี่ยข้างในมีตกแต่งอะไรไหมอ่าดูดู น้ำเฉยๆนี่พี่
ครับผม
แล้วทำไมถึงเป็นเรือนหอเป็นน้ำเฉยๆอย่างเงี้ย
อันนี้เอาไว้ให้คู่บ่าวสาวเขามาอยู่เวลาหลังจากเราฉีดฮอร์โมนแล้วนะอ่า
ผ่าถังเนี่ย
เจาะรูไว้แล้ว
แล้วเจาะรู
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่เพื่อให้อากาศเข้าไป
ใช่ครับ
อันนี้สมมุติว่ามีสองตัวนะเพราะวันนี้พี่ก็หาตัวผู้ไม่ได้
ใช่ครับ
ปึ้งแล้วเราปล่อยไปกับอยู่กับตัวผู้
ใช่ครับ
แล้วไงต่ออ่ะครับ
เราก็ต้องมีรังเทียมให้เขา
รังเทียมคืออะไรอ่ะ
ก็เชือกฟางเนี่ยครับอืม
นี่คือรังเทียมนะ
อ่า
ก็คือเอา
แทนธรรมชาติครับ
แทนธรรมชาติเอาเชือกฟางแล้วไงต่อครับเพื่อ
ก็ใส่ไปเลยครับ เพื่อเวลามันเวลาไข่ปุ๊บเนี่ยไข่มันจะมาเกาะอยู่ตามเนี้ยครับ
เราจะได้เก็บมันง่าย
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะเราใส่เลย
ก็จะมีสวิงเนี่ยครับ ก็ใส่ไว้
แล้วน้ำนี่คือน้ำอะไรน้ำปกติเลยน้ำคลองน้ำอะไรได้หมด
อ่าใช่ครับน้ำในเนี่ยน้ำในร่องสวนเราเนี่ยครับ
อ๋อ
พอมันไข่ปุ๊บนะครับไข่ปุ๊บมันได้ผสมพันธุ์แล้วนะครับนะ
อ่า อ่าอ่า
มันจะเป็นสีเหลืองแล้วมันจะเกาะอยู่ตามเนี่ยครับ
อ๋อไข่จะเกาะอย่างนี้เลย
อ่าเกาะอยู่ตามเนี่ยเศษเนี่ยครับเศษเศษเชือกเนี่ยครับเกาะแบบนี้เลยปิดฝาไว้
อ่าปิดฝาแล้วไงทิ้งเอาไว้
ก็ปิดให้มันมืดหน่อยแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ปิดไว้
ก็คือว่าเหมือนเข้าเรือนหอปกติเลย
อ่ามันดับไฟเข้าเรือนหอเลย
เออปิดไฟใส่ก่อน
ใช่ครับ
จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้าฮันแน่
ใช่ครับถ้าตกมาได้ปุ๊บเนี่ยผมจะขังเอาไว้ก่อน
ขังไว้กี่วัน
สองวันสามวันนะครับ ให้ปลามันแบบว่า
มีแบบว่าไม่พร้อม
ไม่มีอารมณ์ อ่ามันไม่มีอารมณ์อ่าใช่ครับ
<laughs> ไม่พร้อม
ได้ครับ
ทิ้งปิดอย่างเงี้ยไว้กี่วันออกไข่
สิบชั่วโมงครับ
สิบชั่วโมงนับไปเลย
นับไปเลยครับ
ตอนเช้ามาเปิดปึ้ง
อ่า
ไข่มาแล้วฟักกี่วันถึงเป็นตัวแบบนี้ครับ
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
คือปล่อยทิ้งไว้เลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วใส่ออกให้มันหน่อย
ปล่อยทิ้งแล้วก็ใส่ออกซิเจนแบบนี้ไว้นะครับเนี่ย
<coughs> ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ออกซิเจนแบบนี้ปล่อยทิ้งเอาไว้กี่ชั่วโมงนะพี่
หนึ่งถึงสองวันนะครับ
เขาก็จะว่ายออกมาเท่าตัวเท่านี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ อีกสี่วันก็ให้กินอาหาร
แล้วตอนสี่วันเขากินอะไรอ่ะ
เขามีถุงไข่อยู่หน้าท้องใช่ครับ
ไข่แดงของเขาอ๋อ
เขาอยู่ได้ของเขา
อ๋อลายแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเอาลายแดงมาให้อย่างเงี้ยต้นทุนเท่าไหร่ลายแดงครับ
เนี่ยครับ นี่ผมซื้อมายี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ต่อวัน
ต่อวัน
ผมให้ไว้กินวันหนึ่ง
วันหนึ่งนี่คือหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
วันละยี่สิบบาทครั้งละแค่นี้นะแล้วก็โปรยไปนี่
อ่าแล้วก็หยอดไป
นี่ วันละกี่มื้อ
ให้กินวันละห้ามื้อครับ
ตอนกี่โมงบ้าง
เช้าสายบ่ายเย็นนะครับ
เช้าสายบ่ายเย็นห้ามื้อ
แล้วก็อ่า แล้วก็หัวหัวค่ำหัวค่ำมื้อหนึ่ง
แล้ววิธีการคำนวณว่ามันเยอะขนาดไหนใช้วิธีการสังเกตเอาใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจะนั่งดูว่ามันกินหมดไหม ถ้าน้องๆเขาอิ่มเนี่ยเขาจะขึ้นมา
อ่า
ขึ้นมาหายใจบนเนี้ยครับ จะเป็นฟองเล็กๆเนี่ยไหมครับเนี่ย นี่คือที่เขากินแล้วนะ
อ๋อ
คือไรฝุ่นก็กินตั้งแต่อายุ วันที่ห้า
วันที่ห้า
ให้กินไปอีกสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ใช่ครับพอวันที่สิบหกให้กินไรทะเลเลย
ครับก็คือลายแดงนี่แหละลายทะเลเนี่ย
อ่าไรแดงตัวใหญ่ มันจะมีแล้วทีนี้เราก็จะให้หัดกินให้ฝึกกินอาหารเม็ด
เออฝึกกินอาหารเม็ดคือยังไง
ไม่ใช่ครับ เป็นอาหารไฮเกรดสำหรับลูกลูกออส
หัวอาหารไฮเกรดสำหรับลูกออส
ใช่ครับ
หนึ่งทำไงต่อครับ
ก็ ปลาหนึ่งคอกผมก็ใช้สองช้อน
ปลาหนึ่งข้อใช้สองช้อน
แล้วก็ตำให้มันละเอียด
อ่าเลยครับ
อ่า
ตามละเอียด
ครับผม ชนิดพิเศษนะเม็ดเล็กพิเศษ
ใช้อาหารไฮเกรดของกบชนิดเม็ดเล็กพิเศษ
อ่าเขาเรียกไฮเกรดอ่า
เขาเรียกไฮเกรด
ให้เป็นผงนะครับ
ให้เป็นผงเลยให้ละเอียดเป็นผงเลยคืออาหารกบมาถูกมาตามลงแล้วไงต่อ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวผสมน้ำหน่อยนึง
ผสมน้ำใส่น้ำดื่มเท่าไหร่พี่
เอาพอปั้นได้ครับ
พอปั้นได้คือเอาอันนี้กะเอา
ใช่ครับ
ประมาณหนึ่งช้อนแกงอะลงไปฟึ่งแล้วพี่ก็จะปั้น
อ่า ใช่ครับ
เนี่ย
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะส่วนเขารักตัวเองฮั่นเลย
อืม
<laughs> พอปั้นเสร็จปึ้งแล้วเราก็มาวางบน
อ่า วันนี้
ตะแกรง
ให้มันเป็นจุดศูนย์รวมมันจะได้มารวมกันอยู่ตรงนี้
คือต้องให้มันมารวมกันกินแค่นั้นเองอ๋อเพื่อแค่ให้รู้เฉยๆว่าเวลาถึงเวลากินแล้วคุณต้องมากินตรงนี้
อ่าให้ให้ อ่า ใช่ครับ
พวกคุณต้องวิ่งเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับ
คือแสดงว่าอุปกรณ์นี้คือดัดแปลงได้เลยตามใจเพียงแต่ว่า
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ถนัดครับ
เหมือนเราสร้างบริเวณให้เขา
ใช่ครับ
ว่าบริเวณนี้จะมีอาหารมาให้ทุกวัน
อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็วางเงี้ยปึ้ง
ครับ
อันนี้เขาก็ยังไม่รู้
ยังครับยัง
แล้วเราใช้เวลานานไหมที่เขาจะรู้มากินอย่างเงี้ย
สองวันครับ
นี่เขามาแล้วเนี่ยพี่อ้าวกินเลยเนี่ย
อ่า อ่า
ไอ้คุณมาดูดิไทยคล้ายเลยได้กินแล้วชุดนี้คือชุดที่ยังไม่ได้ฝึกเลยใช่ไหมพี่
ยังครับยังยัง
แล้วเราฝึกอย่างเงี้ยไปกี่วัน
ให้กินบดอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
ตามละเอียดนะแค่อาทิตย์เดียว
ตามละเอียดอาทิตย์เดียวเลย
อ่าบดอย่างนี้นะครับทำแบบนี้อาทิตย์เดียวเจ็ดวันเจ็ดวันเลย
บทละเอียด อาทิตย์เดียว เจ็ดวันพอเราทำไปครบเจ็ดวันปึ้งคราวนี้
ไม่ต้องตำแล้ว
จับไอ้เม็ดนั้นมาเลย
จับเม็ดมาผสมน้ำแล้วปั้นเลย
ปั้นลงไปตรงนี้
ให้กินแบบนั้นอ่ะอีกเจ็ดวัน
อีกเจ็ดวันเป็นสิบสี่แล้วนะ
อ่าสิบสี่พอวันที่สิบห้าปุ๊บ นั้นไม่ไม่ต้องผสมน้ำแล้วเอาแบบนี้โรยเลย
โปรย
เอาเม็ดโรยเลยก็คือวันแรกเนี่ยโรยหน่อยเดียวก่อน
อ๋อ
โรยหน่อยเดียวทีนี้ก็โรยก็ค่อยค่อยดูครับคอยดูว่า
อ่า ดูมัน
ว่ามันจะกินหมดไหม
คือเหมือนตอนนี้มันเริ่มคุ้นกลิ่นนะว่าตรงนี้มันกินได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ต่อไปมันก็จะมากินแบบนั้นแหละครับ
แล้วไงต่อ
อีกเดือนหนึ่งนะ
อ่า
แล้วเราก็นี่ครับเรามาปล่อยที่บ่อ
นี่เขาเลี้ยงเป็นบ่อปูน ขนาดเท่าไหร่
อันนี้กว้างสามเมตรยาวห้าเมตร
กว้างสามเมตรยาวห้าเมตรอย่างเงี้ยปล่อยปลาไปได้กี่ตัว
จริงๆมันปล่อยได้ประมาณเกือบสามพันตัวนะ
สามพันตัวต่อบ่อ
อ่า นี่ที่ว่าจะเก็บไปทำพ่อแม่พันธุ์
สมมติเราจะใส่ขายไซส์ห้าบาทเนี่ยต้องเลี้ยงไปกี่เดือนกี่เดือน
สามเดือนครับ
สามเดือนเราสามารถเอาไปขายเป็นลูกพันธุ์ไซส์ห้าบาท
อ่า
ตัวประมาณเท่าไหร่ เป็นนิ้วเขาขายเป็นนิ้วเหรอ
ใช่ครับ
นิ้วแล้วกี่บาท
ก็ตีว่านิ้วละสองบาทนะครับ
นิ้วสองบาทแสดงว่าสองเดือนก็ขายได้แล้ว
อ่า
สองเดือนก็ขายได้ตัวสองบาทสามเดือนก็ขายได้เดือนละสามบาท
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นไม่ครับถ้าห้าเดือนก็น่าจะเป็นตัวละสิบบาทแล้วครับ
อ๋อชอบซื้อไซส์ไหนปกติอะ
ก็ไซส์อยู่ประมาณสามบาทห้าบาทเนี่ยครับ
สามบาทห้าบาทเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปลาคู่หนึ่งคุณก็สามารถทำเงินได้เป็นหลักหมื่นแล้วแต่อันนี้คือพี่จะเลี้ยงเป็นปลาเนื้อขายด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
อืม
อย่างปลาเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวสมมติเลี้ยงมาเนี่ยนี่กี่เดือน
อันนี้
เราเคาะก๊อกก๊อกนี่เขารู้เลยว่าจะเลี้ยงแล้วเนี่ยโปรยไปปึ้งมาแล้วเนี่ย
มันกินเช้ากับเย็นแค่นั้นเอง
อ๋อทีนี้พอมันโตแล้วเราเลี้ยงแค่วันละสองรอบ
ใช่ครับเช้าเย็น
เช้าเย็น วิธีการเลี้ยงเหมือนเดิมคือการสังเกตเอา
ใช่ครับ
อ่าเนี่ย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 
นี่ไงอันนี้ก็มากินแล้วเนี่ย
ปึ้ง มาแล้วอ่านะ นี่แล้วพี่ก็เลี้ยงปลาดุกด้วย หูยเพียบเลยเนี่ยปลาดุก โอ้แต่ปลาดุกเนี่ยง่ายมาก
อืม
เรียกคือมาเลยกินทั้งวันเหมือนกัน โอ้
อันนี้เพาะเองหรือว่าซื้อพันธุ์
เพาะเองปะ
เปล่าครับ
ซื้อมา
ใช่ครับ
ผมสรุปเลยนะเท่าที่ผมเข้าใจนะถ้าตรงไหนผิดพี่บอกผมนะ
ครับ
คือการเลี้ยงปลาช่อนเนี่ยวันนี้ก็บังเอิญบังเอิญเจอพี่นะถามว่าทำไมยังไม่มีปลาตัวใหญ่ให้ดูเพราะว่าพี่เขาก็เพิ่งเริ่มทำได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม ยังไม่ถึงปีเลยครับ
ยังไม่ถึงปีเขาพี่ก็เพิ่งเริ่มทำ
เริ่มทำเมื่อตอนเดือนมีนานี่ครับ
ก็ ก็เลยได้บรรยากาศสดๆอย่างเงี้ยให้เห็นเลยนะแต่ถ้าจะขายเนี่ยคือขายได้ลูกพันธุ์แล้วอะชัวร์
ครับ เอาได้ครับได้ได้
แต่พี่ยังไม่ขายคือเริ่มเลยปุ๊บเราเริ่มจากปลาช่อนไปตกตามตามนาตามอะไรมาเลย
อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับตามร่องสวนเนี่ยครับ
ตามร่องสวนอย่างเงี้ยพอไปตกมาปึ้งเนี่ยเราได้ปลาที่มันแข็งแรง
ใช่ครับ
เรามาผสมเสร็จปึ้งเนี่ยเราสามารถปลาคู่หนึ่งเนี่ยถ้าปลาสาวๆเนี่ยได้เป็นพันตัวแต่ถ้ามัน
อ่าพัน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 ขึ้นอยู่แล้ว
พันขึ้นแต่ถ้าปลามันแก่ขึ้นหน่อย
ใช่ครับ
คอกหนึ่งได้ประมาณสามพัน
สามพันตัวถึงห้าพันตัวนะ
แล้วเรา
ความกว้างมันสามเมตรคูณห้าเมตรเนี่ยเขาให้เลี้ยงประมาณได้ได้สามพันตัวครับ
พี่เขาเลี้ยงสามพันตัวไปสิบเดือน สิบเดือนเนี่ยถ้าเราคำนวณแล้วนะแล้วขายปลาสามตัวโลเนี่ย
อ่า อืม
ได้ประมาณบ่อละพัน
พันพันกิโลน่าจะได้ครับ
เงินแสนนี้จับได้อย่างนี้ถ้าใครอยากจะทำเนี่ยผมว่าคิดดูว่าต้องลองทำเล็กๆก่อน
ใช่ครับ
ว่าเรารักเปล่าอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับ
ทุกอย่างเนอะ
อยู่ที่ใจด้วยนะครับ
อยู่ที่ใจ
ใช่ครับ
ต้องใจต้องรักเปล่า
ใจต้องรัก
แล้วอะไรที่ตัดพี่ตัดสินใจมาทำตรงเนี้ย
อ๋ออุบัติเหตุด้วยครับ คือเราทำงานหนักไม่ได้
ที่พี่ตัดสินใจเพราะว่าอุบัติเหตุมันไม่ได้ทำไมถึงทำงานหนักไม่ได้พี่เป็นอะไร
โดนรถสิบแปดล้อทับมา
จริงอะ
ใช่จริงครับเนี่ยเหล็กมีแต่เหล็กมีเหล็กเนี่ยเหล็กนั่นนะสองข้างเลยเนี่ยใส่เหล็ก
ตรงไหน
ยันโทษนะครับ ยันตรงนี้สะโพกเนี่ยแหลกหมดเลยนะตอนรถทับมาเนี่ย
อ๋อนี่ขาที่เป็นเหล็กหมดเลยแต่ขยับได้เหรอ
อ่า ได้ครับได้ครับ
แต่ได้ใช้เหล็กดามมาไว้เงี้ยนะ
เหล็กอยู่ข้างในกระดูกครับ
เหรอ
เขาฝังเหล็กไว้ในกระดูกนะครับ
โอ้ย แล้วพี่ก็มาเช่าที่อยู่นี้สามพันบาท
ใช่ครับ
อยู่แบบ
พอเพียงพอเพียงอยู่คนเดียวพอเพียงง่ายๆ
อยู่ง่ายๆเรียบๆง่ายๆ
ไม่ต้อง เรียบเรียบง่ายไม่ต้องยุ่งยาก
อ่ะแล้วระหว่างที่พี่ยังไม่ขายจริงๆลูกพันธุ์คนติดต่อซื้อมาเยอะพี่ไม่ขาย
ครับ
ระหว่างที่พี่ไม่ขายลูกพันธุ์เนี่ยพี่ขายอะไร
ผมก็ปลูกผักสวนครัวนะครับถั่วฝักยาวแตงกวา
อ่ะคุณแพนไปเลยโอ้นูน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 
มีถั่วฝักยาวแตงกวา
ตัวฝักยาวแตงฟ้าแตงกวา
มีอันนี้บวบบวบกำลังเป็นลูกแล้ว
บวบ
อ่า มีมะเขือ
อ๋อนี่นี่เอาไว้กินเอง
อ่า
<laughs> คงไม่ได้ขายใช่ไหม
อ้อยเนี่ยไว้กิน ไม่ขายไม่ได้ขาย
อุ้ยแต่พี่สุดยอดเขาจับมือทีหนึ่ง
ครับ
คืออยู่ง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เรียบๆง่ายๆแล้ววันหนึ่งได้กี่บาทนะเก็บขายแบบเนี้ย
ก็วันนี้เมื่อเช้าแม่ค้าเขาเอามาให้ร้อยแปดวันนี้ได้ร้อยแปดสิบบาทนะวันนี้
อุ้ยกินพอเหรอวันหนึ่งร้อยวันร้อยแปดสิบบาท
ไม่ไม่ใช้อะไรครับ แต่มันก็ก็มีค่าไลยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
ตีว่าค่าหักค่าน้ำค่าไฟอะไรแต่มันจริงๆมันก็ไม่ถึงนะมันก็สิบบาทตีว่าค่าน้ำค่าไฟวันละสิบบาท
อ่า แล้วพี่ซื้อข้าวกินพอเหรอวันกี่บาท
ค่าผมหุงกินเองครับ
ผมกินเองก็ไปซื้อมันเป็นล็อต
โอ้สองโลนี่กินได้ต้องเป็นอาทิตย์นะ
ๆอยู่คนเดียว
ข้าวสารข้าวสารอ่ะ
แถมอยู่ในวังคนเดียวด้วย
อยู่ในวังคนเดียว
โอ้โห
ข้าวสารสองโลอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์อ่ะ เกือบสองอาทิตย์นะครับอ่าสองกิโลเองนะ
แล้วเช่าที่ ปีละสามพัน
ใช่ครับ
ชีวิตคนมันเรียบเรียบง่ายๆอย่างเงี้ยเลยนะ
<laughs>
ดูพี่เขาไว้นะครับตอนนี้เขาจะขายเนี่ยปลาเนี่ยเป็นหมื่นๆเขาก็ขายได้แต่ยังไม่ขายเพราะเขาคิดระยะยาวคิดกันไกลว่า
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติมันครบรอบปึ้งเราเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราไว้ได้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เราสามารถขยายพันธุ์ไปได้ทุกเดือนแล้ว
ทีนี้เราจะไม่ต้องเพาะทีละคู่แล้ว
ยังไงเนาะอ่ะ
เราเพาะทีเดียวสิบคู่ก็ได้
อ่ะ สิบคู่
อ่าสมมติคู่ก็ได้สองพันตัวสิบคู่ก็ได้สองหมื่นตัวแล้วครับ
คุณจะจับเงินกี่หมื่นก็ได้แล้วแต่เราแล้ว
อ่าใช่ประมาณอ่านั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วทีนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะขายปลาเนื้อได้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณอาจจะจับเงินหมื่นก็ได้จับเงินแสนก็ได้
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับ
ความขยันของเราความอดทนของเราครับ
แต่ว่าคนเราต้องยืนอยู่บนลำแข้งลำขาตัวเองนะ สำหรับพี่ผมเป็นคนสุดยอดนะเราเจอกันบังเอิญนะยืนบนลำแข้งลำขาตัวเองคือยังไงขนาดพี่เขาใส่เหล็ก
<chuckles> เรียนเป็นคนขาพิการเนี่ย <laughs>
จริงๆแต่เขายังสามารถทำอาชีพของเขาได้และเขาคิดวิธีของเขาทำการไกลของเขาอะ
ไอ้เรื่องนี้มันต้องแบบว่ามันใช้ระยะเวลากินระยะยาวกินระยะยาวจะกินถ้ามันกินได้แล้วกินได้ตลอดทีนี้
ผม ใช่ เมื่อมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาปึ้ง
อ่า
พี่เขาก็สามารถต่อเดือนเขาขายได้ตลอดไง
อ่าทำลูกปลาได้เยอะขึ้นแล้วทีนี้
ได้ตลอดได้ตลอดได้ตลอด รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การเวลารู้จักวางแผนเนี่ยอยู่ได้นะผมเห็นกระตาเนี่ยผมว่ามีความสุขไหมทำแบบนี้
<chuckles> มีความสุขนะครับ ชอบเรียบง่าย
อ่าเคยดูรายการผมไหม
เคยครับ ผมผมดูหลายดูหลายหลายครั้งนะครับ
จริงอ่ะ เออ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ
เออ
ไม่ได้ยกยอนะ
เดี๋ยวผมจะดูนะว่าเขาโม้ผมไหมเคยดูอะไร
ผมเคยดูตรงที่ว่าที่ป้าคนแก่ๆที่ว่าเขาอยากได้ที่พี่ถามว่าอยากได้อยากได้อะไรหรือเปล่าวันนี้ป้าว่าอยากอยากได้กระติก
อ่า อ๋อ
อ่ากระติกน้ำแข็งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ่า
เขาอยากได้แค่เพียงกระติกน้ำแข็ง
อ่า
เขาปั่นจักรยาน
ขายของอยู่อ่า
และเขาขายของผมถามว่าอยากได้อะไรเอาเลยเขาบอกอยากได้กระติกใบใหม่
อ่าที่ที่จะมีร้านค้าตรงนั้นนะนะอ่า
ใช่แล้วเขาบอกเขามองมานานแล้ว
ใช่เขาก็มองหลายรอบเขามองอยู่แล้วเขามอง
แล้ว แล้วพี่ดูแล้วเป็นไงตอนนั้น
น้ำตาไหลเลยวันนั้นครับ
เหรอ
ดีใจแทนป้าเขา
เออ แล้วก็ดูมาตลอด
ใช่ครับ
แล้วดูแล้วรู้สึกยังไงรายการเอิร์ธอ่ะ
จริงๆแล้วก็มีที่ลุงคนนั้นที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างทางอะนะ
โห
ที่ว่าที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะไรนะครับ
โหคนนั้นสุดยอดมาก
อ่าที่ลุงคนนั้นที่ว่าเขาที่ว่าได้วันสามร้อยห้าร้อยวันละพันอะไรเงี้ยอ่าอ่า
คือ คนนั้นไม่มีที่ดินนะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้พี่เช่าสามพันแต่นั้นเขาใช้ที่คนให้เลยแล้วไปปลูกขายได้วันสามร้อยห้าร้อยบางทีได้เยอะกว่านั้นด้วย
ใช่ครับ อ่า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 
พี่ก็ดู
ดูครับที่เขาปลูกบวบ
แล้วเป็นไงดูอันนั้นตอนนั้น
ที่เขาปลูกบวบปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยปลูกถั่วปลูกแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมนี่แหละ ผมเคยดูเขาอยู่
<laughs> แม่แล้วมันคล้ายๆชีวิตพี่เลยอันเนี้ยแล้วพี่รู้สึกยังไงเวลาดูอันนั้นอะ
อ่าใช่ครับ ดูแล้วก็นึกถึงตัวเอง <chuckles> ทำให้เรามีกำลังใจ
พี่น้ำตาคอ
<chuckles>
ผมขนลุกอะ พี่น้ำตาคอทำไมถึงน้ำตาคอ ไม่เป็นไรพี่ <laughs> เราดูแล้วเรามีกำลังใจในการใช้ชีวิต แล้วเราเรามีความสุขไหมเวลาดูรายการ
ดูแล้วมีความสุข ผมทำทำให้ผมมีพลัง
ก็ผมเชื่อพี่จะสำเร็จนะพี่ พี่ผมบอกให้นะวันเนี้ย เวลาพี่ดูรายการเอิร์ธพี่บอกว่า ดูแล้วพี่มีพลัง พี่อยากจะสู้ พี่ร้องไห้ผมก็พูดไม่ได้แล้วนะผมก็จะร้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
แต่พี่รู้ไหมว่าเรื่องราวที่เราเจอกันบังเอิญในวันเนี้ย
ครับ
เราเจอกันเนี้ย จะเป็นพลังให้กับคนเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะพี่สุด สุดยังไงรู้ป่ะ คือพี่ ผมชอบพี่รู้ใช่ไหมผมชอบพูดคำว่าอะไรยืนบน
ลำแข้งตัวเอง
ลำแข้ง ใช่ แต่พี่ลำแข้งพี่
<chuckles> แข้งพิการ <laughs> แข้งเป็นเหล็กแข้งพิการ
เป็นเหล็ก แต่ใจพี่คือ สุดอะและพี่ได้ทำให้เห็นครับว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำตอนนี้ให้ดีที่สุด เมื่อเราทำตอนนี้ดีที่สุดพรุ่งนี้ไม่ต้องไปกลัวอะไรเมื่อเราทำวันนี้ถูกพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรทำวันนี้ถูกพรุ่งนี้ถูกแล้วพี่คิดไหมว่าเออจะมาเจอรายการเจอพี่อะ
ไม่เคยคิดเหมือนกันครับ
แล้วรู้สึกยังไงตอนที่เจออะ
ดีใจครับ <laughs> เหมือนคนที่เราเอ้ยอยู่ในดูใน YouTube อะไรเงี้ยดูในเฟซโอ้โหน้องทีแรกผมก็เลยคิดว่าน้องคนนี้มันเก่งเว้ย
เออ
ไปเจอก็ถ่ายมาเจอลุงคนนั้น
เออ
แล้วก็ตั้งแต่เจอป้าคนนั้นที่ผมดูนะเจอป้าเจอลุงคนนั้น น่ารักมากเลยแล้วก็ ก็ดูมาตลอดนะครับ ชอบ ไม่ได้คิดว่าจะเจอตัวจริง <laughs> ดีครับดีครับ
รู้สึกดีไหมเจอกัน วันนี้พี่ได้ให้พลังกับคนแล้วบางคนถามว่าทำไมเอิร์ธสดชื่นถ่ายรายการอะไรพี่สังเกตไหมผมถ่ายทั้งสูตรสร้างอาชีพ
อืม
ทั้งทำอาหารถ่ายพาไปกินถ่ายแบบชีวิตคน
อืม
ผมถ่ายอะไรก็ได้ที่มันมอบความสดชื่นให้กับคน
ครับผม
ความสดชื่นของผมนะพี่คืออะไรรู้ไหมความสดชื่นคือการที่เราไม่ต้องไปรู้เลยว่ามันสุขเราไม่ต้องไปรู้เลยว่ามันทุกข์เรารู้แค่เพียงว่าเราอยู่กับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือลมหายใจพี่
อืม
ถูกต้องไหม
เหมือนผมนี่ก็เออเหมือนผมเนี่ยก็คือพิการแค่ร่างกายแต่ใจไม่พิการนะ
ขาเนี่ย ยอด สุดยอดผมรู้จะขนลุกยังไง
<laughs>
ขาเราเสริมเหล็ก
ใช่ครับ
หักเราเสริมเหล็ก
เนี่ยครับตรงสะโพกนี่ก็เหล็กนะครับเนี่ย
เหล็ก
ก้นกบเนี่ย
คือตรงนี้แรกเราเสริมหมดเลย
อ่าเนี่ยรถมันเหยียบอย่างนี้ครับรถมันเหยียบตรงกลางนี่เลยครับ
เสริมเหล็กอะพี่ยังอยู่ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะ
อืม
เสริมไม่ได้เลยคืออะไรปะลมหายใจ ถ้ามันขาดไป ตายเพราะฉะนั้น
ครับผม
พี่ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคนคืออะไรรู้ไหม
ครับ
การที่เรายังหายใจอยู่
<chuckles> ใช่ครับ
เราเป็นตอนนี้เราเป็นปัจจุบันเราเป็นเดี๋ยวนี้เราหายใจอยู่เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ครับ
แล้วพอเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราทำมันให้ดีที่สุดทำให้ดีที่สุดคือเราอยู่กับมันอยู่กับลมหายใจ
อืม
เมื่อเรารู้กับลมหายใจเราก็มีสติใช่ไหมเมื่อเรามีสติเราก็จะมีปัญญาเมื่อเรามีปัญญาผมเชื่อว่าพี่จะพูดคำนี้พร้อมผมได้เมื่อเรามีปัญญาผมเชื่อเลยว่าพี่จะพูดคำนี้พร้อมผมได้เราจะสามสี่สดชื่นสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จอร์จนะ
ใช่ครับ สดชื่นครับ สด สดชื่น ครับ
ให้พลังกับผมมาก
<chuckles>
มันให้
ให้ทั้งพลังและให้ทั้งความรู้
ให้ทั้งพลังและให้ทั้งความรู้ตากล้องบอก
ครับ
ให้พี่บอกให้วันนี้พี่ให้คนไปเอาไปทำอาชีพได้
ได้ครับ
ให้ความรู้เขา
ครับ
ให้ทั้งพลังพี่บอกว่ารายการผมให้พลังเหรอ
ใช่ครับ
ผมพูดให้เลยว่าพี่น่ะให้พลังผม
<chuckles>
ยินดีที่ได้เจอกันนะครับพี่ขอบคุณครับยอด
ครับผม <chuckles>
ผมจะมาหาพี่ในอีกปีหนึ่งแน่นอนมาดูว่า
มันเป็นยังไงอา
มันเป็นยังไง
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอด
<chuckles>
พี่รับไปนะครับ
โอ้ ไม่ ไม่เป็นไรครับ
ถือว่าผมช่วยค่าเช่าที่พี่
<chuckles>
นะพี่นะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับรับไปพี่
เอ๊ย ไมค์มันหลุดด้วยเนี่ย ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ